ครับสวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนล วันนี้ผมพาทุกท่านมาติดตามแตงกวานะครับ ที่ผมปลูกไว้อยู่ตรงหลังบ้านนะครับก็นี่ครับที่ น่าจะประมาณเดือนกว่าๆละเดือนนิดๆนะครับ ผมปลูกไว้ในถุงนะเนี่ยครับ ในถุง จะเป็นมันมีอยู่ห้าถุงนะครับ ถุงละสามต้นก็สิบห้าต้น ตอนนี้ก็ ออกดอกเต็มต้นเลยนะครับ นี่ครับ ออกดอกเต็มต้นเลย นี่ครับแต่นะครับมันแปลกอยู่ตรงที่ว่าทำไมมันมีแต่ดอกตัวผู้ <laughs> เราไม่เคยปลูกแตงด้วยนะครับ ก็ยังไม่รู้นะฮะว่าทำไมมันถึงมีแต่ดอกตัวผู้เต็มไปหมดเลย ดอกตัวเมียเท่าที่นับได้นะ น่าจะมีอยู่สามสี่ดอกเท่านั้นเอง ก็เลยไม่รู้ว่า เอ่อเริ่มต้นเนี่ยมันมันจะเป็นดอกตัวผู้ก่อนหรือเปล่า จากนั้นค่อยเป็นดอกตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ นี่คือดอกตัวผู้นะครับเนี่ยครับ เอ้ยดอกตัวเมียครับ ดอกตัวเมียความหมายก็คือว่ามันก็จะ อ่ามี มีแตงด้วยนะครับ นี่เป็นเป็นลูกแล้วก็มีดอกปลายๆนะครับ ส่วนดอกตัวผู้มันเยอะเลยครับเนี่ยดอกตัวผู้เต็มหมดเลยนี่ดอกตัวผู้ทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับ ดอกตัวผู้มันก็จะไม่มี แตงมาด้วยนะครับ ไม่มีลูกไม่ติดลูกนะครับเนี่ยครับ จะเป็นดอกเฉยๆนะครับ คือเต็มหมดเนี่ยมีแต่ดอกตัวผู้ทั้งนั้นเลย นะ ดอกตัวเมียมีไม่กี่ดอกนะครับ นี่นี่นี่คือดอกตัวเมียนี่ครับ ดอกตัวเมียนี่ก็จะมีผลติดมาด้วย เนี่ยครับ นี่ดอกดอกตัวเมียนะ มีผลติดมาด้วย ส่วนมากมันเป็นแต่ดอกตัวผู้ก็ยังงงเหมือนกัน นะครับ หรือ ต้องรอสักระยะหรือเปล่านะครับ ถึงจะ ดอกตัวเมียถึงจะติดเยอะ เพราะตอนนี้มีแต่ดอกตัวผู้เต็มหมดเลยนะครับ ก็ คงได้กินอยู่ สามสี่ ลูกหรือเปล่า ถ้าถ้ามีแค่นี้ <laughs> สิบห้าต้นนะครับ ที่ผมปลูกไว้ในในถุงนะครับ อืม ก็ตอนนี้ก็ขึ้น เติบโตมากสวยงามมากเลยนะครับ ดอกเต็มต้นเลย นะครับ พื้นที่เราจำกัดเนาะก็เลยปลูกไว้ ที่หลังบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ผมจะถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้กินเนาะนะครับสำหรับใครที่ อยากรู้วิธีการปลูกก็เข้ามา ดูใน ช่อง ได้เลยนะครับ ก็มีวิธีการปลูกอยู่นะครับ ว่าปลูกยังไง โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกด ซับสไครบ์ ช่องเกษตรรั้วบ้าน Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ